ค่ะ ปู่ค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เออเจริญพรเจริญพรจ้ะ
ค่ะ
ว่าจังไดมีหยังเนาะก็มาไก่แท้เนาะ
ค่ะ โอ้ยน้ำนี่แหละค่ะ ปู่ค่ะเพราะว่าดังจน ง่ายมองปานกบอรดปู่ดังแห้งมิแต่ผู้มิแต่ผู้อยากไปหามันหลายพอเนาะปู่เนาะ
ก็ธรรมดาจ้ะ เออมามาหาถามติดต่อทางช่องเพิ่นได้จ้ะ
ค่ะ
เอาแน่นอนกับหลวงพ่อมีบ่ได้จ้ะ
ค่ะ ถ้าผู้ใดสิมาหรือมืออื่นมือฮื้อนี่ก็คอยโทรถามเนาะปู่เนาะ
โทรถามอ่าทางช่องเขาเจ้าเพราะว่าอาตมาบ่ใครอยู่เป็นหลักเป็นแรงใครแม่กะ ขาตองเหลืองเว้าง่ายซะไป เจ็ดมือไป
<laughs>
เจ็ดมือหนี
ค่ะ
อาตมาน่ะ
เจ็ดมือไปเจ็ดมือหนีนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
จ้าบ่ได้อยู่เป็นสุขเป็นหยังดอกเจ็ดมือไปเจ็ดมือหนี
ค่ะ ค่ะ
ใบตองเหลืองคาใบตองเหลืองจ้ะ
อืมค่ะ
ถ้าสิสัมภาษณ์เรื่องอีหยังคุยจากได้หยังหูหยังเห็นหยังเป็นหยังทุกหยัง
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง ติดต่อทั้งช่องเขาเจ้าได้
ค่ะ
โดย
ค่ะ
ตลอดเวลาเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ก็โอ้ยเนาะค่ะ อ่า ค่ะปูค่ะ ไอ้คล้ายๆก็ว่าถ้าผู้ใดอยากหู้ข้าวหู้ข้าวอีหยังนี่เนาะปูเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ติดต่อมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ
ติดต่อที่ช่องได้แล้วจ้ะช่องใดช่องหนึงก็ได้แล้วจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะน้ำจืดตัวพ่อหลวงพ่อมีเด้อ
ค่ะ
ถ้าบ่ติดต่อมาทางนี้อาจเบิดหนทางสิพ่อกับหลวงพ่อมีเด้ลังเทียกับพยายามเหี่ยวบ่ทันมาอยู่เด้จ้ะ
ค่ะ
อ่าใส่หนูพุกอยู่พุ่นจ้ะลังเทียก็ลงหาหอยก้อยใส่หัวปลาแดงอยู่พุ่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าบ่บ่ว่าบ่ได้บิณฑบาตจ้ะ
ค่ะ
บาทเดียวก็ทั่วไทยละแต่ว่า
ค่ะ
เอาบาทในลงมาหาหอย
ค่ะบาทเดียว
เอามาต้ม
บาทเดียวไม่อดตาย
บ่อดตายจ้ะถ้าท่านก็ติดต่อทางอ่าทางรายการของเพิ่นทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ญาติโยมที่เบิ่งรายการ YouTube ช่อง พร พารวย อ่า
ค่ะ
นั่นล่ะเนี่ยซี่ช่องนี่ล่ะอาตมาก็จำไว้ได้
ค่ะ
คุยกันเอาเอง
ค่ะ
สิอยากได้บูชาวัตถุมงคลหรือทุกสิ่งอย่างกระซังอยู่นี่นี่
ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้ละปู่นี่นี่นะอยากถามเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า โอ้ย อัน
จ้ะ
แอดอันปู่คือสมานโม่แท้ล่ะสมาคุยแท้ล่ะเพิ่นว่าได้ปู่บัดนี้เฮาก็เว้าตามเขาเจ้าถามมาเนาะปู่เนาะ
อืมจ้ะ จ้าจ้ะ
อ้าวโอ้ยสีเผิงเพิ่นมันดีปานนั้นเพิ่นบอกว่าซั่นได้ปู่บาดนี้
อันนี้อาตมาจะบอกไว้ให้ได้จ้ะเพราะว่าหลวงพ่อมีบอกเทพเบื้องบนไว้แล้ว
ค่ะ
บอกบูเพชรพญาธรไว้แล้วว่า สิ่งของที่อยู่ในมือหลวงพ่อมีนี่มันเป็นของจริงทั้งด้านวิชาด้วยจ้ะ
ค่ะ
เป็นทางวิชา อันซุ่มนี่เอาไปแช่น้ำกินเจ็บไข้ได้ป่วยอีกไม่กี่วันในวันข้างหน้าผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นออดออดแอดแอดเป็นบ่ซวงบ่เศร้านี่
ซุ่มแร่เนี่ยเนาะปู่เนาะแร่เหล็กอืม
หนึ่ง จ้าหนึ่งซ้อนโต๊ะ
ค่ะ
แช่น้ำใส่ใส่แก้วได้จ้าหนึ่งซ้อนโต๊ะใส่น้ำใส่แก้ว
ค่ะ ค่ะ
ให้กินน้ำใสมันเด้อหรือกล่อง
ค่ะ
หรือกล่อง
หรือว่าเอาอาบได้เนาะปู่เนาะผู้ใด
อันนี้ก็อาบได้จ้ะ
ค่ะ
ใครกินก็กรองซะก่อนเพราะว่าให้มันถึงรักอนามัยมันให้สะอาด
ค่ะ ค่ะ ให้มันสะอาดเนาะค่ะปูค่ะต้องกรองค่ะ
เอาผ้าขาวกรอง เนาะจ้ะ
ค่ะเอาผู้ใดอธิษฐานจิตดีๆแม่นบ่ปู่ค่ะเป็นหยังก็ให้ช่วงให้เศร้าเนาะปู่เนาะ
กอง จ้า หลวงพ่อบอกไว้เบิดแล้วจ้าเพราะเพียงแต่ว่าได้กินเท่านั้นจ้า
อ๋อค่ะ
อาตมาเอาฟ้าดินเอาปูพระอินทราเทวราชปูพรหมปูพระนารายณ์ปูพระอิศวรปูพระฤาษีหนึ่งร้อยแปดพระองค์เพราะว่าปู่ฤาษีนารอดคุณปู่ฤาษีนารายณ์คุณปู่ฤาษีตาไวพร้อมแม่นางธรณีเป็นศักดิ์ศรีพยานให้จ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
การันตีได้จ้า
ค่ะ
บ่เชื่อก็ทดสอบเบิ่ง
ค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อืม
พวกโรคมะเร็งนะจ้าพวกโรคมะเร็งอาตมาก็บ่การันตี
ค่ะ
อาตมาการันตีแต่ว่าขอแต่มีใบประกันว่าสามเดือนตายสี่เดือนตายหกเดือนตายมาซิมล่องเบิงในเป็นหยังฟรีๆจักสองแก้ว
ค่ะอืม
จ้า
ค่ะ
ฝนให้กินจักสองแก้ว
ค่ะ
ขอให้มีใบประกันว่ารับรองว่าสามเดือนตายด้วยจ้ะ
ค่ะ
หรือหกเดือนตาย
ค่ะ
สิฝนให้กินฟรีๆจ้ะ
ค่ะ
จักสองแก้ว
ค่ะปู่
ถ้าฝนให้กินแล้วห้ามไปนอนอยู่ในเฮียนเด้ห้ามไปนอนอยู่ในสังกะสีให้นอนอยู่ในหยางสิจ้ะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ให้มุ้งหยาอยู่
้เคล็ดลับมันบ่ปู่เคล็ดเคล็ดลับที่ว่า
มะเร็งตายง่ายคือซื้อสุดคือเขาเขาในเฮียนมีสังกะสี
อืมค่ะ
จ้ะ มะเร็งจ้ะถ้านอนอยู่ไผหยางสิบ่ตาย
ค่ะ ค่ะ
หรือนอนอยู่ไผหยาแล้วก็ขุดหลุมไผที่ขุดหลุมให้นอนคือโศกหมูนี่จ้ะ
อืม
ว่างจันทร์ว่างอังคารว่างพุธว่างพฤหัสว่างศุกร์เสาร์ว่างให้นอนยุงสิพวกโรคมะเร็ง
ค่ะ
ให้นอนในทราย
ค่ะ
โรคมะเร็งทรายสิสูดออกบ่เสือมาเลยจ้ะ
ค่ะ
สิรักษาให้
ค่ะ
แต่ว่าให้นอนเยอะๆห้ามเข้าสายค่าที่มีสังกะสีมีแร่
ค่ะ
ตายเร็วที่สุดจ้ะ
อืม ค่ะปู่
นี่อันนี้อาตมาจากซอยญาติซอยโยมอยู่
ค่ะ
มาฝนกินล่องมันก็สามแก้วฟรีๆขอแต่ว่ามีใบประกันมาได้จ้ะว่าสามเดือนตายเด้
ค่ะปู่
ถ้าไม่มีใบประกันบ่ต้องมากิน
ค่ะ
บ่ให้สันเดี๋ยวสิว่าคอยเศร้านอนยาผู้นั่นคอยเศร้านอนยาผู้นี่
ค่ะอืม
อืม นี่ก็เลยบ่อยากให้
ค่ะ อืม คือว่า
ส่วนวิธีการใช้นี่อ่า
นี่ป่ะ
ของดีนี่วัตถุมงคลนี่อันปู่บอกทางช่องแม่พรไว้แล้วแม่นบ่ครับปู่
จ้าบอกแล้วจ้า
อืม
อ๋อผู้ใดขอถามเอา
หนึ่งซ้อน
อืม
หนึ่งหนึ่งซ้อนอิโนโมโตะแซ่น้ำนะจ้า
อืม ค่ะอืม
หนึ่งซ้อนอิโนโมโตะแซ่น้ำ
ค่ะ
แต่ว่าให้กองด้วยจ้า
ค่ะ อืม
ไม่ให้มันถือรักนะไม่เขาเขาจะหาว่าเขาเป็นโรคเป็นไข้จังสันจังสี่จ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ อืม ค่ะ
บ้านนี้
อืม
สีเพิงได้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สีเพิง
ค่ะ
บว่านักร้อง
ค่ะ
หมอลำนักดนตรี
ค่ะ
พวกผสมนิเทศหรือปฏิต่อธุรกิจการงานได้จ้ะ
ค่ะ
อันนี้โอเคนะจ้ะคาถาของเพิ่นมุนินทะวะทะนัมพุสะคัพภวะสุนทรีปานินางสารนางวานีไม่หังปีนายตังมะนางตีติ
ค่ะ
เราพอผมมีปลุกเสกใส่กระแก่มันไปเบิดแล้ว
ค่ะ
ถ้านักร้องนักดนตรีบรรเลงดนตรีกับว่าเป็นอย่างคาถาเป็นนักร้องนักดนตรีหมอลำผู้แสบผู้สาวไม่ห่างนั่งใหม่กระซัง
ค่ะ
เป็นนักร้องนักแสดงได้จ้ะ
ค่ะ
คาถาของเพิ่นนี่โอพุทธายะได้จ้ะ
ค่ะ
ขี้ไล่กับงามเด้อ
ค่ะ
ดำไปได้กับงามเด้อ
ค่ะ
ลองเบิ้งจ้ะ
ค่ะ
มาเอาบูชาได้ แต่ว่าอยากบราคาถึกปานใดเด้อยิ่งกว่าราคารายวันพม่าเด้อจ้ะ
นะปู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไว้
อ่ากล้าการันตีมันบ่ปู่
กระสันมันก็มี บ่ว่าตะกร้ากันล้านตี
ค่ะสาลิกาเรียกทรัพย์พี่น้องค่ะควบคุมทุกอ่าอย่างในด้านมหาโชคลาภอันนี้เฮาก็เสนอไปผู้ที่เชื่อผู้ที่ศรัทธาเนาะปู่เนาะ
อืม แม่นมา มามามา บ่ศรัทธาก็สร้างบ่เชื่อก็สร้าง
ค่ะ
หลวงพ่อมีบ่ได้ว่า ผู้ใด
ค่ะ
ผู้ใดอยากเอาไปใส่ผู้ใดอยากเอาไปทั้งใดก็สร้าง ปรารถนาได้พันซ่องอธิษฐานได้พันซ่องเด้อสีเพิงจ้ะ
ค่ะ
สีเพิงปรารถนาได้พันซ่อง แล้วแต่พระเจ้าจะเอาไปปรารถนาอย่าง
ค่ะ ค่ะ
การสีการท่าเด้อแต่มาเสียว่าสู่ฟังแม่ห้าง
ค่ะ
สีใต้ดูขางนะจ้ะ
ค่ะ
ผู้สาวสีใต้สะบือนะจ้ะ
ค่ะ
นี่
อืมค่ะ
แม่ห้าง
ค่ะ
สีใต้ดูขาง ผู้สาวสีใต้สะดือ
ค่ะ
ถ้าแม่นนักร้องหมอลำสีปาก สีวนสีสีวนสีเวียนสีเกี่ยว
ค่ะ
สีมัด สีผูก สีมัด สีอัด สีอุดนะจ๊ะ
ค่ะ
สีสีแล้วจ้ะ
ค่ะอืมค่ะปู่
วนเวียน
ค่ะ
มันเป็นมหาอำนาจเป็นสัจจะสัจจริงอันนี้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคาถาของ พระอรหันต์เป็นคาถาเป็นว่าปกาสิทธิพุทธังปกาสิทธิธัมมังปกาสิทธิสังฆังพระอรหันต์ปกาสิทธิสัจจะสัจจังสัจจริงณสวยณงามณหลงณไหลณณณ
ค่ะสาธุ
อยากได้มาบูชารีบ
ค่ะ
เด้อคุณโยมเปิดกล้องเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะเพราะว่าของมันบ่ได้ว่ามีหลายเนาะค่ะปู่เนาะบางคนก็เว้าเพิ่นก็สิบ่เชื่อนะโอ้ของมันบ่มีห่ลาย
อา อันนี้แต่มาบอกให้เลยว่าเสือบัวเสือกะมาเอาไปล่องเบิง
ค่ะ
ซิมได้ลิ้นเจ้าของซะมันจะจะว่าเผ็ดหรือเข้มจ้ะ
ค่ะบ่
อย่าบอกล้มๆมันเรียกอย่าพัฒนาแค่ลมปาก
ค่ะ
มาเอาของจริงมาอยู่ใกล้หลวงพ่อมีมาฟังหลวงพ่อมีมาเบิ่งหลวงพ่อมีว่ามันจริงหรือบ่จริง
ค่ะ
เอานักปฏิบัติพร้อมจะว่านักปฏิบัติที่ว่าดีๆนั่นสื่อสารได้เป็น องค์เทพองค์ย่านองค์ปู่พญานาคมาสิงมาหาหลวงพ่อวันมีเลย
ค่ะ
จริงไหม หรือกระเทียมมาหาหลวงพ่อมีเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาตมาขอฝากทั้งสองยูทูบไว้และญาติโยมในประเทศไทยเฮาด้วยจ้ะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
ค่ะปู่
เบิ่งหลวงพ่อมีแหละให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่เงินเลยน้องท่องไหลต่ำพวกเจ้าเด้อจ้า
สาธ
จ้า
ุ ปู่ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะโอ้เดี๋ยวเขียนตัวนี้แถมอีกก่อนพี่น้อง ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ ตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะอันนี้ต้องงวดยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะแต่ว่ามักคักๆกับแม่นตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาเบิ้งเบิ้งแล้วก็ฟังพร้อมนะคะพี่น้องเด้อตัวปูมักก็คือเป็นตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องเบิร์ดเปเลอร์เนาะค่ะที่อ่าเขามาเป็นกำลังใจบางคนก็ถามว่าอยากเห็นหน้าผู้อัน มันสาธุเด้เนาะ อันนี้แหละค่ะตัวแอดมินพรพารวยนี่แหละค่ะสาธุค่ะพี่น้องค่ะสาธุแล้วรวยสาธุโลดพี่น้องค่ะ เพราะว่าที่เฮามีเงินซื้อที่ซื้อทางย้อนปู่เขียนสามตัวเน้นๆนี่แหละยัดใส่มือให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เฮาก็ได้ที่ได้ทางได้ซื้อที่ซื้อทางถูกจนได้ซื้อที่ซื้อทางก็ย้อนปู่บุญมีฤาษีโรคนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ อ่าผู้บ่เชื่อผู้บ่ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็จวดไปค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็ ข้ามไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะข้ามไปเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้บังคับผู้ใดซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาค่ะพี่น้องค่ะใหญ่ไผตัวใหญ่ไผต้มเนาะค่ะใหญ่ไผ อ่าจูงจมูกได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะคล้ายๆเว้าง่ายๆก็คือว่าถ้าเฮาเชื่อเฮาศรัทธาเฮาค่อยซื้อถ้าเฮาบ่เชื่อเฮาบ่ศรัทธาผ่านค่ะพี่น้องค่ะความรวยบ่ปรานีไผค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอไปเป็นเพียงแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะ อยากรวยค่อยซื้อบ่อยากรวยผ่านค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ